คอนเทนต์สร้างสุข คอนเทนต์สร้างสุขคืออะไร ใครช่วยบอกทีค่ะ
เห็นโฆษณาสสมานานกันแล้วใช่ไหมคะ รอบนี้เรามี เจ็ด รายการเลยค่ะ ที่จะมาสร้างสุขในรูปแบบใหม่ หลากหลายสไตล์ต้องรอชมกันนะคะว่า เจ็ด รายการของคอนเทนต์สร้างสุขจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
โอ้โห มีตั้งเจ็ดรายการกันเลยค่ะ เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มสุดๆไปเลย ความน่าสนใจก็คือการนำจุดแข็งของแต่ละที่ ทั้งแนวคิดรูปแบบการนำเสนอ มาร่วมออกแบบสร้างสรรค์ โดยใช้ประเด็นสุขภาพนำ เช่น ลดพุงลดโรค เบาหวานหายได้ เพิ่มกิจกรรมทางกาย หรืออันตรายของบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ อดใจจะรอชมกันไม่ไหวแล้ว เรียกได้ว่าเป็นมิติใหม่เลย
ก็ถือว่าเป็นมิติที่ดีมากนะครับที่สสสได้จับมือกับสื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งรายการต่างๆในรูปแบบที่หลากหลายนะครับในการนำความรู้ที่สสสมีอยู่นะครับเพื่อไปสร้างความตระหนักให้กับประชาชนพี่น้องประชาชนในการเปลี่ยนแปลงนะครับความคิดและพฤติกรรมเพื่อที่จะช่วยกันในการที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับ
ฝากรายการที่สนุกแถมได้สุขภาพดี ที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย ถ้ายังไงฝากคอนเทนต์สร้างสุขไว้ในใจของทุกคนด้วยนะคะ